มากี่ตัวคะเนี่ย
โอ้หลายอยู่
โอ้ ไม่กล้าลงรถแล้วเนี่ย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องมัจฉา พาเพลินนะคะ วันนี้นะคะจะพาไปชมวิถีชีวิตบ้านๆนะคะ ของชาวอีสานนะคะ เขาอยู่กินกันยังไงตามท้องไร่ท้องนานะคะ วันนี้จะพาไปชมวิธีการดักปลาไหลโดยใช้บั้งลันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็คือบั้งลันที่ทำจากท่อพลาสติกหรือท่อ PVC นะคะ สอบถามมาแล้วตรงนี้นะคะมีจำนวน 150 บั้งทำไว้หลายปีแล้วนะคะ เอาไปใส่ไปดักปลาไหลจากที่ว่างงานจากไร่จากนาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างท่อ PVC ไม่แน่ใจว่าท่อนี้ขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวต้องถามอีกทีนะคะ ข้างในมันก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นลิ้นนะคะ ลิ้นปิดเปิดได้สำหรับที่เอาเหยื่อใส่เข้าไปในนี้นะคะ แล้วปลาไหลมันก็จะเข้าไปกินเหยื่อ แล้วมันก็จะติดอยู่ในนี้นะคะ ส่วนวิธีการว่าเขาจะดักกันยังไงแบบไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปดูกันทั้งหมดนี้นะคะ เวลาไปใส่ถ้าจะไปใส่หมดนี่คือต้องไปกันหลายๆคนต้องมีทีมงานหลายๆคน เพราะว่ามันใช้เวลาใส่ค่อนข้างจะนาน ตอนนี้นะคะกำลังจะมา หยิบบั้งลันนะคะ เตรียมบั้งลันไปใส่เลยด้วยพี่น้อง มื้อนี้เอาไปจักบั้ง ฮะ
150
เอาไป150แม่นบ่ โอเค ทีมงานไปจักคนมื้อนี้
งานเยอะแยะ
ทีมงานซื้อหยังเกาะ ซื้อทีมงานหยังเกาะ
โอ้ทีมงานหากินหมาหน่อย
<laughs> โอ้ทีมงานหากินหมานรูปหล่อเรายังหากินหมานนะคะ ทีมงานรูปหล่อและหากินหมาน
ตะเกียงไหน ตะเกียงไหม
เดี๋ยวขั้นตอนเตรียมอุปกรณ์นะคะ เตรียมของขึ้นรถ
ไปเรื่องมันเรื่องมัน เออยังเอาข้างไว้ต้องไป
ตอนนี้ก็กำลังจะพร้อมแล้วนะคะ ทีมงานจะพร้อมสำหรับไปดักบั้งปลาไหลแล้ว
100 ยี่
นะ
จะนับยี่พวกนั้น
บ่ได้ท่านได้นับเด้น้ำเจ้า
ไปค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลย ตอนนี้ก็ขึ้นมาบนรถแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปดักบั้งลัน สิพาไปใส่ก่อนมือนี่
ยังบ่มีสถานที่
เอ้าสุเทียเคยไปใส่อยู่ใส่
นี่แหละทางถนนตามถนนนี่แหละ
อ๋อ
ตามคลองนี่แหละ
ทุกเทียเวลาไปถ้าเกิดเอาแบบเป็นลอยๆบังนี่ต้องไปใส่น้ำกันจักคน
4-5 คน
เด้คันไปคนเดียวเต็มที่จักบัง
100
ป้าลอยบังคุณเต
80 ถึง 100
อ๋อ แล้วเคยได้หลายสุดจักกิโล ถึงได้ไปใส่มานี่
30
30 โล
40 โล
โอ้โหเจ๋งมาก ถ้าเกิดเขาไปใส่นี่มันต้องสภาพอากาศเป็นยังไงเขาต้องเบิ่งบ่เกี่ยวบ่
อ๋อ
เตไปใส่ได้เลย พื้นที่ไปใส่มันต้องเป็นแบบใด
มีน้ำ
เตอ๋อต้องมีน้ำ เดี๋ยวสัมภาษณ์พ่อบ้านเดี๋ยวตอนนี้กำลังขี่รถหาหม่องใส่อยู่เด้อค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าเฮาสิได้สถานที่แบบใด เคยใส่เหยื่อหยังแหน่นี่ไอ้เมฆ
นะ จะเขียน
บ่ เอาคือรู้ว่ามันต้องเป็นเขียด
ตะกี้ก็บ่ฮู้ดอก
ตะกี้
ตะกี้บ่ฮู้ดอก
เลียนแบบเขาเบิ่นนะ
อ๋อ
ฮู้ว่ามักหยังเนาะยังเลยใส่ ตะกี้มีแต่ปูแม่นบ่ปูกับหอย
ปูหอย
เออ ปูหอยให้มันเน่าให้มีกินเพิ่นว่าดอก
อ๋อคือว่าอิหยังก็ได้ที่ให้มันมีกลิ่นแม่นบ่
บ่แต่ว่ามันสู้เขียดบ่ได้ดอกเขียดนี่บ่ต้องให้มันเสียเดะมันว่าแต่ลวกก็มีกินแล้วเดะ
แต่ เออ เขียดนี่เจ๋งสุดแล้ว
เออเขียดนี่ถือว่า เจ๋งแล้ว
อืม
สำหรับปลาไหลนี่
จ้ะ
แต่กี้แต่เกิดมาก็ผู้เฒ่าก็ว่าแต่อั่น กับปู ซุปกับปูให้มันเน่ากับบักหอยนะให้มันเน่า
ปู
เออ
ให้มีกินนะเออ
หอยกับดินโพน
แต่ว่าบั้งลันนี่เพิ่นพาเฮ็ดมาแต่พ่อแต่แม่เลยแม่นบ่
เออแต่พ่อแต่แม่แต่ว่ามาผลิตเฮ็ดอันนี้ดอก
ตะกี้เป็นบังไม้ไผ่
อ๋อ
ว่าไงไผ่
อ๋อ
ซุมื้อพลิกแพลงเฮ็ด พลาสติกแล้ว
ตอนนี้ก็มา ฮอดหม้องแล้วเด้อจ้า อันนี้เป็นเขียดที่สิใส่ในบั้งลัน เดี๋ยวทีมงานกำลังเตรียมตัวนะคะ ยกบั้งลันลงมาจากรถนะคะเดี๋ยวจะใส่เหยื่อเดี๋ยวจะตอนเบิ่งตอนเพิ่นใส่เหยื่อเด้อจ้ะ เดี๋ยวตอนนี้รอทีมงานเตรียมความพร้อมนะคะกำลังยกของลงจากรถนะคะ ถึงสถานที่แล้ว
เรียนบ้างไหนมันก็เตรียม
มาเด้อพี่น้องใส่บั้งลัน
ทีมงานหากินหมาน
อันนี้ เอิ้นไว้อหย่างนี่เฮ็ดหยังนี่
เสียบไหมครับเสียบไหม
อ๋อ
ไม่มันลอยมันน้ำมันลอย
เสียบไม้ บังละอันเห็นนะ
นี่เด้เสียให้
ไม่คัดครับไม่คัด
เดี๋ยวหัวจะไว้ใส่
ย่านปลาไหล ดันข้างโคก
ไปเจอตัวกันเด้อ
อ๋อ
ใส่ได้บ่มีไหม
เอาแดงวะ
ฮะไม้นี่ต้องให้มันลงไปในบังเตเมธ
เฮ้ยยังไม่แม่ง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 
เพื่อ
เดี๋ยวไปเขาขัดนี่ตัวนี้
นั่นยังมองไปใส่ให้มันได้ค่าอยู่หันนั่นน่ะเนาะ
ครับ แม่นนี่ย่ำไปใส่
ได้
นี่ขัดนี่
เสียบ
อืม
ได้แล้ว
ว่าแง่
อ๋อย่ำไปใส่นี่ค่ะ
ไม่นี่เวลาใส่นี่ต้องเทออกครับนี่
ทายบางไหนดิเห็นน้ำเนี่ย
เทออกปั๊บ เฮาก็ได้มาขัดนี่
ปลากับดิน
เดี๋ยวจะดวกเนี่ย
ปะกับดินครับนี่
มาชน
สิปะกับดินนี่เดี๋ยว ถ้าเบิ่งตอนใส่ครับ
เราขาวเราสี
โอเคค่ะ
เบียร์
<laughs> อันนี้ขั้นตอนการใส่เหยื่อ
บอกมวนมวนบอกมวนมวน
โอ้โห
เหยื่อเขียด
เอาไป
มา
หมอหมอบผมมายังว่าอยู่
แล้ว
บังละโตเตะ
บางตัวเขียดน้อยครับมื้อนี้ได้เขียด
โอ้ได้เขียดบ่หลายเขียดบ่หลาย
ได้เขียดน้อย ธรรมดา
ก็เห็นไหม ของที่เห็นไม่เห็น
ธรรมดาโลนึงได้จักบังได้จักบัง
ลูกหนึ่ง
ใส่หลายก็ได้หลายวะ
ได้ 80
เห็นปะ ใส่เกียรติหลายได้หลายวะ นี่เสียสองตัวเลยสองตัว
โอ้โอ้ เขียดโลนึง80บัง
เขียดโลนึง80 บัง
โลหนึ่ง
ไป เอาออกไป
ช่วยกด ไลค์ด้วยนะครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อ
กดไลค์กดแชร์
เดี๋ยวแกพิมพ์เลยพ่อพิมพ์ลง
ไป ยี่สอง
เอาทีเดียวเห็นป่ะ
มันเดี๋ยวบ่ฮู้เด้
เวลาหน่อย
จักหน่อยบ่มีเขียดเด้
ว่า ซุปหางวัวเนี่ยแล้วเนี่ย
บ่มันพุ่นครับใส่บ่ได้ ไหน
ไอ้อะไรนะกด
ไอ้ ย่างไป
แชร์กดไลค์กด
ที่เป็นหุ่น
ไอ้อะไร subscribe สับตะไคร้
ใส่หนีก่อน
สับตะไคร้
ตะไคร้บ่มีก็ซับผักอีตู้นั่นล่ะ
กดกระดิ่ง แล้วก็ดัง
แบบลิ้นแบบคนนึงคนที่สอง
ตอนนี้นะคะก็ เดินตามทีมงานไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ทีมงานแยกย้ายกันไป คนละที่นะคะ แบ่งไปคนละถุงปุ๋ย2ถุงปุ๋ยนะคะ เพราะว่าวันนี้เขาบอกว่ามันค่ำแล้วนะคะ ต้องรีบใส่ ตอนนี้ทีมงานนะคะกำลังเดินลงไปที่ทุ่งนานะคะ เพื่อที่จะดักบั้งลันนะคะ
สาบ่ได้ครับคำแล้ว เวลาหน่อย เวลามีน้อยครับ ต้องรีบใส่ เอ๊ะ
เบิ่งวิธีการตัวนี้
จ้า
เวลาน้อยครับเวลาน้อยวันนี้ต้องรีบใส่ กรอกน้ำแล้วก็เสียบครับ
ไม้นั่นต้องปักลงดินแม่นบ่
ปักลงดินเพื่อไม่ให้มันลอย
อืม
เบิ่งสูตรก็สิเหลือที่ได้ไปปักหลังโรงงานพุ่นดอกว่า
แต่ว่าปลายมันต้องให้โผล่พ้นน้ำ
สูตรต้องโพพ้นน้ำบ่
แม่น บ่พ้นน้ำหันใจบ่ได้
อ๋อหันใจบ่ได้
ครับ
มื้อนี้กะว่าจักโลนี่จัก10โล
บอกบ่ถือครับ บอกบ่ได้ว่าถือบ่ถือ
เดี๋ยวต้องรอลุ้นผลงานมื้ออื่นเช้า
ต้องรอลุ้นพรุ่งนี้นะครับ
มื้ออื่นเช้า
เกียรต้องลวกกันเนาะ
ครับผม
อันนี้หน้าเพิ่นนั่นบ่นี่ บ่นั่นหรอมั้งเนาะ
จ้า
ได้สองพ่อบ้านนั่น พ่อบ้านนั่นเอาอีกบ่
เอาไปอีกครับโค้งนั่นเอาไปอีกเลย
สรุปว่า เราต้องไปหม้องที่มันมีน้ำแม่นบ่ ก็คือว่าเป็นน้ำคลองหรือน้ำที่มันหงนำงานนาก็ได้แม่นบ่
ตามคลองครับตามคลองตามนา
อืม
เฮ้ โอ้
ก็คือมาตาม ท้องนาที่มีน้ำมีคลองนะคะ
ลง บ้างเขาบ้าง เขาบ้างออก ไม่ออกไม่ออกอะบ้างนี่เบิดว่ามันแล้วแต่สภาพว่าคนโค้ทำไหน
บัวครับ ขอให้หูอากาศนี่หันใจได้ครับนี่
อ๋อ
ข้างไว้ใส่ก็ได้ขอให้หูอากาศนี่
บ่ทันมันตาย
ตาย ครับผม จะไปไหน
อันดับแรกกดลงไปในน้ำก่อน เสียบไม้ ปักลงดิน ให้ปลายโผล่พ้นน้ำ
ไปทดสอบเบิ่งได้จ้ะ อ๋อน้ำใสนี่บ่เป็นตามีแม่นบ่ต้องเบิ่งทำเลครับเสี่ยงดวงครับเสี่ยงดวง
ย้ายที่ไปใส่อีกที่หนึ่งนะคะ ส่วนทีมงานบางส่วนจะเดินไปรอข้างหน้านะคะ พอดีรถผ่านไม่ได้ก็จะต้องเอารถอ้อมมาทางนี้ก่อนนะคะ สนุกดีค่ะ แดดไม่ร้อนช่วงเย็น ก็โอเคอยู่นะ มาตามดูภูมิปัญญาชาวบ้านด้วยกันค่ะ ยังเหลือบั้งลันอีก นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะได้ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวก็ไปดูกัน
ย้ายที่กันนิดนึงนะคะ พอดีที่ใส่เต็มแล้ว ตอนนี้อยู่บนท้ายรถนะคะเดี๋ยวกำลังจะย้ายที่ใส่ ไปหาพื้นที่เหมาะๆเพิ่มเติมค่ะยังเหลือบั้งลันอีกนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวจะได้ตรงไหนบ้างเดี๋ยวก็ไปดูกัน
มันไปแล้ว เป็นว่าการ
โอ้
พุ่ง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 ไปพุ่งไปดิ
ขีดตม
พุ่งไป
สิได้อยู่ได้นี่ <laughs> โอ้ ทางทรหดมาก ไม่กล้าลงจากรถนะคะ โอ้ เยอะมาก หมากี่ตัวคะเนี่ย
หลายอยู่
โอ้
20 กว่าตัว
ไม่กล้าลงรถแล้วเนี่ย <laughs>
แก่ไว้ครับแก่สองครับ เซียนครับเซียนครับ
นี่ละที่เด็ดอ่ะบอกว่าต้องบอกอย่างที่เด็ดอย่างเดียว
กดไลค์กดแชร์
ที่เด็ดอย่างเดียว
ย่าไปย่านาง นี่ครับตะขอโชว์ครับนี่ครับวิธีการใส่ครับ หากินมาหลายโลแล้วครับ ขายไม่ขายครับขายไม่กินเฉยครับ ดูวิธีการใส่ครับ เราไม่ขายเราหากินแบ่งญาติพี่น้อง วงเล็บบ้านหนองแส
โอ้บอกให้
นี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่มากับทีมงานนะคะ ทุกครั้งก็เคยจะเห็นก็จะรอฟังข่าวว่าได้ มากได้น้อย อ้าวอันนี้ที่ชนแฟนสาลายเด้อค่ะ <laughs> หมานหมานหมาน โอ้เจ้าของพุ่นน่ะสีดำๆกัดบ่ล่ะ อ้าว ตอนนี้ก็ ใส่บ้างเสร็จแล้วนะคะมืดพอดี เดี๋ยวกำลังจะกลับบ้านกันนะคะอยู่บนรถแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดู ผลงานค่ะมาตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะกับช่องมัจฉาพาเพลินค่ะ บ๊ายบาย